แนะนำอย่าถอด จะถอดสปูลออกนะครับ มันจะทำให้เรายิ่งแก้ยิ่งพันครับ ดูว่าตัวไหนพันครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับใหญ่ครับ ใหญ่ครับ โอ้โห ตัวสวยครับตกมี สี่ขีดถึงครึ่งโลครับนี่ นะครับ กบยางเอ็มบ็อกครับผม นี่ครับ ยางเอ็มบ็อก คัน ZADIS Stick ครับผม รอกบานแน็กไททานิกนะครับ รอบแปดครับ สุดยอดครับ ครับจะมาสอนวิธีแก้ฟู่นะครับ นี่ครับ นี่เยอะเลยนะครับ นี่จะน่าจะสักสามสี่สิบเมตรครับเนี่ย ดูจะมากกว่านั้นนะครับ เมื่อกี้ติดสายไฟนะครับผมก็เลยกอเก็บมาก่อน อันแรกคือเข้าร่มก่อนนะครับหาที่ร่มๆครับสำหรับมือใหม่นะครับ แนะนำน้องๆมือใหม่ครับ ที่หัดเล่น ลอกเบ็ดลอกหยดน้ำนะครับ มาดูกันครับ ต้องหาที่ กองทรายก่อนนะครับไม่งั้น ก็จะยุ่งเหมือนเดิมครับ ครับติดแล้วครับ นี่นะครับเมื่อกี้ครับเริ่มติดก็จะตรงนี้เลยนะครับ หาปมที่มันติดนะครับนะครับ ค่อยขยับขยับไปครับ แนะนำอย่าถอด อย่าถอดสปูลออกนะครับ มันจะทำให้เรายิ่งแก้ยิ่งพันครับ ดูว่าตัวไหนพันครับ ยากนะครับเนี่ย เพราะว่าสองสีขึ้นมาพันเลยครับ ใช้เวลาครับใจเย็นนะครับ นี่ครับค่อยๆดึง ดึงลังเบาๆนะครับ นะครับ นะครับ นี่น่าจะออกแล้วครับ นะครับเอามือลาไว้นะครับไม่งั้นจะ เดี๋ยวก็ เลื่อนไปกว่าเดิมอีกครับแล้วก็ติดครับ นี่ครับหมดแล้วครับสุดยอดครับ ขอเก็บนะครับ ชะโดมีแน่นอนครับเนี่ย เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ นี่ครับ กบยางเอ็มบ็อกครับ นี่ครับ ยางเอ็มบ็อกครับ พันซาดิสสติ๊กครับลอกบาเน็กไททานิกครับสุดยอดครับผม
Wow.